สวัสดีครับแม่ลีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
จ้ะ
วันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ลีครับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
วันนี้คุณแม่ลีบอกผมว่าตัวของคุณแม่เองก็ฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
ฝัน
ครับฝันวันไหนนะครับแม่
ฝันเมื่อวานโอ้เมื่อคืน
ก็คือเมื่อคืนนี้เองเนาะ
เออเมื่อคืน
ครับครับ ตั้งแต่เลขออกมานี่ฝันกี่ฝันแล้วครับแม่
ยังไม่เคยฝันกำลังฝันเมื่อคืนนี่แหละ <laughs> อืม
ครับครับโอเคเอ่อเผื่อคุณแม่ฝันอ่าหลายฝันไงผมก็จะได้ถามว่าฝันอะไรบ้างเนาะครับอ่าแล้วที่ผ่านมาเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่าที่ผมไม่ได้มาหาแม่ลีเนาะแม่ลีถูกเลขบ้างไหมครับ
ถูก
อ๋อก็คือถูก
จ้ะถูกสิบบาท <laughs> จ้ะถูกตลอด
แต่ แต่คุณแม่ลีถูกตลอดเลยเนาะ ครับเวลามาหาครับท่านผู้ชมคุณแม่เขาจะถูกเลขตลอด
จ้ะ
แต่ถูกไม่เยอะ
จ้ะถูกไม่เยอะ
ครับ อ่าส่วนมากแล้วเลขที่ได้มานี่คุณแม่เอามาจากไหนครับ
<laughs> ความฝันเอง
ก็คือตัวเองฝัน
จ้ะก็แกเอา
ครับ อ๋อแก้วบางทีก็ฝัน
จ้ะ
อ่า ใกล้เลขออก
จ้ะ
เนาะที่คุณแม่บอก
นั่นแหละ
ครับก็ซื้อหมดใช่ไหม
ซื้อหมด
ก็คือเป็นคนชอบตัวเลขอยู่แล้ว
<laughs> จ้ะ
อ๋อครับครับโอเคครับ เดี๋ยวให้คุณแม่ลีเล่าเรื่องราวความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเนาะแม่เนาะครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะแม่ครับคุณแม่ลีฝันว่ายังไงครับผม
จ้ะ จ้ะ ฝันว่าตกน้ำ
ครับครับ
ก็เลยลงอาบน้ำเลยเปลือยเปลือยกายหมดเลย
ครับ
แก้ผ้าออกหมดเลย
อืม
ก็เห็นคน น้องสาวเดินมาเขาว่าทำอะไรพี่เขาก็หัวเราะด้วยโอ๊ยทำอะไรก็อาบน้ำน่ะเนาะ
ครับ
<laughs> ก็เลยหันไปข้างหลัง
ครับ
ว่าจะขึ้นเอาผ้าถุง ก็เห็นแฟนเขาก็อายเลยนั่งอาบต่อ
อืม
อืมนั่งอาบต่อก็เลยเขา
ครับ
คิดว่าเขาจะไปเขาก็ไม่ไปเขาก็หวานแหเอาแหมาหวาน
ครับ
ก็ได้ปลาสองตัวปลาขาว
อ๋อ
เออสองตัวโอ้ มีปลาเนาะ มันเขินอายเนาะก็เลยพูด <laughs> ว่าโอ้มีปลาเนาะ ก็แฟนเขาก็ว่าเออปลาเชียนหวานนานๆเด้อ ให้มันได้ปลาเยอะๆอืมเขาก็ ไม่ ไอ หลานก็มาทำให้ มาโดนเลยตื่น ก็จบความฝันแค่นี้
อ๋อ ก็คือฝันแค่นี้
<laughs> จ้าสวัสดีค่ะ
ครับอ่าหลักๆก็คือ ตัวของคุณแม่ลีเนี่ยฝันว่าตัวเองเนี่ยตกน้ำครับตกพอตกน้ำไปปุ๊บก็คืออ่าถือโอกาสอาบน้ำเลย
จ้าตกน้ำ อาบน้ำเลย
ครับแล้วก็คือ
จ้า
อาบน้ำนี่ก็คือคุณแม่ลีเนี่ยถอดเสื้อผ้าหมดเลย
จ้าถอด
ในความฝันเนาะ
จ้า
ครับแล้วก็บอกว่าเห็นอ่าน้องสาวผ่านมา
เห็นน้องสาวเดินมาเขาก็ถามว่าพี่ทำอะไร
ก็ ครับ อืม
ก็ ป้าก็เลยว่าอาบน้ำ
ครับ
อืม ก็เลย
ก็เลยเห็นแฟนเขา
เห็นแฟนเขามา ก็อาบน้ำต่อ ว่าจะไปเอาผ้าถุงมาขึ้นไปเอาผ้าถุงแล้วก็เห็นแฟนเขามาก็เลยอาบต่อ
ครับ
อืมเขาแฟนเขาก็เอา แหมาหวาน หวานก็ได้ปลาสองตัว
ครับ
อืม
เป็นปลาขาว
จะปลาขาว
ก็มีก็มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้ความฝัน
ครับความฝันครับท่านผู้ชมแม่แม่ลีฝันแบบนี้นี่เป็นเลขไหมครับสำหรับความคิดแม่
จะ เป็น
อ๋อก็คือเป็นฝันฝันดีใช่ไหมครับสำหรับคุณแม่ลีเองครับ
จะฝันดี แม่ก็แก้ว่า น้ำก็สาม
ครับ
ก็ ศูนย์
ครับ
ศูนย์สาม ปลาก็แปด แหก็ห้า
ครับ
ปลาสองตัวก็สอง อายุของโอ้วันเกิดแม่ก็หนึ่งเจ็ดพศโอ้
อ๋อ
วันเกิดหนึ่งเจ็ดก็อายุหกสิบสามเออ
ครับ
ตีแค่นี้แหละ เออ
อืมพศเกิดเกิดพศ
ศูนย์ห้า
สองพันห้าร้อยห้า
เออ
อ๋อครับ
สองพันห้าร้อย
คืออันนี้ก็คือวิเคราะห์ตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแม่
จะ
ครับก็คือตามนี้เลย
ตามนี้เลย
ครับ
จ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือตัวเลขของคุณแม่ลีครับคุณแม่ก็ไปเอาบัตรประชาชนมาดูตัวเลขด้วย
เออ
ครับ
<laughs>
เพราะว่าก็คือเรื่องราวความฝันก็ต้องวิเคราะห์จาก
จะวิเคราะห์จาก
จากความฝันนะแม่ครับและคราวนี้ในความฝันนะมันเกี่ยวกับอายุตัวเองด้วยคุณแม่ก็เลยเอาบัตรประชาชนมาด้วย
จากความฝัน จะ นั่นแหละ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมคุณแม่ลีนะครับ ตีใส่อายุของตัวเองคุณแม่ลีเกิดพศสองพันห้าร้อยห้าครับเกิดวันที่สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยศูนย์ห้า
ครับ เกิดพศสองพันห้าร้อยห้าเกิดวันที่สิบเจ็ดครับท่านผู้ชมครับเดือนมกราเนาะ
อะไร ห้า เออ เออเดือนมกรา
ครับ คุณแม่ก็เลยเอาหนึ่งเจ็ดถ้าเป็นอายุก็หกสิบสามปี
เออ หกสิบสามป
ครับท่านผู้ชมีหกสิบสามปีส่วนศูนย์สามนะครับคุณแม่บอกว่าคุณแม่ตกลงไปในน้ำแล้วก็ ถอดเสื้อผ้าหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
อ่าแล้วคุณแม่ก็เลยตีว่า ถอดเสื้อผ้านี่ก็คือเปลือยเปลือยเนาะเปลือยกายคุณแม่ก็เลยคิดว่าว่าเป็นศูนย์
เปลือยกาย อืม
ครับส่วนสามนี่ก็คือคุณแม่ลีบอกว่าถ้าน้ำเนี่ย
น้ำน้ำก็สาม
คุณแม่ลีตีเป็นเลขสามครับแต่บางท่านอาจจะตีเป็นเลขหนึ่ง
เออติดเลขสาม
ครับแต่คุณแม่ลีบอกว่าเอาเลขสามเนาะ
ใช่ เออเอาเลขสาม
ครับ อ่าส่วนแปดห้าสองเนี่ยก็คือคุณแม่เห็นแฟนของ คุณแม่เห็นแฟนแฟนของเพื่อนครับมาครับมาหาครับแล้วคราวนี้ก็คือเขามาหว่านแห
นายวน เออ หวานแห
อยู่ใกล้ๆที่คุณแม่
เออ
อาอาบน้ำเนาะ
อาบน้ำ
ครับคุณแม่ลีก็เลย อ่าเห็นเขาหว่านแหลงไปได้ปลาขาวสองตัวครับ
เออ
คุณแม่ลีตีใส่ก็คือปลาก็แปดแหก็ห้าสองตัวก็สอง
<laughs> จ้ะ
ครับอันนี้ก็ตีตามความเข้าใจของตัวเองครับ
จ้ะตีตามความฝัน
ครับเรื่องราวเรื่องราวความฝันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ฝนตกพอดีครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยว อ่าถ้าเสียงดังยังไงก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยเนาะครับ
จ้ะ
ครับ อ่าคุณแม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ เลขที่ให้แนวทางนะชอบที่พิเศษที่สุด
ชอบหมดเลย
ไม่ไม่ไม่ชอบตัวใดตัวหนึ่งที่ชอบมากที่สุดนะครับ
ใน อันนี้ฮะ
แม่ชอบอายุของตัวเองเนาะ
เออชอบอายุของตัวเอง
ครับชอบอายุของตัวเองก็คือหกสิบสามปีครับท่านผู้ชมครับก็คืออ่าที่ให้แนวทางเด่นชอบมากที่สุดหกสามเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับหกสามก็ระวังเก้าสามไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คุณลุงขายลอตเตอรี่ครับ
จ้ะ เออ
จะขายลอตเตอรี่วันดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
จ้า
โอเค โอเคครับก็เอาตามนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวถ้าคุณแม่ลีฝันเพิ่มเติมยังไงผมก็จะมาถามให้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมถ้าผ่านมาทางนี้เนาะครับเพราะว่าคุณแม่ลีเคยบอกผมว่าเวลา
จ้า จ้า
ฝันใกล้เลขออกก็จะค่อนข้างที่จะแม่น
จ้า
ครับแต่คุณแม่ลีเนี่ยจะซื้อหมดเลยครับ
ซื้อหมด
ครับ ก็คือเลขที่ให้แนวทางเนี่ยซื้อทุกตัวเนาะ
<laughs> ซื้อทุกตัว
เพราะว่าชอบอยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้ว
ครับครับโอเคครับ
จ้า
ก็มีประมาณนี้
จ้า
ครับตอนนี้ฝนก็ตกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เออ
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเนาะแม่
จ้า สาธุ
ครับนานๆเจอกันเนาะแม่
จ้า
ครับขอให้เข้าแตกสามตัวเนาะ
นั่นแหละ
ครับคุณแม่อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยครับ
สาธุขอให้ถูกเลขถูกรางวัลเด้อ
ครับ
ให้ถูกเด้อจ้า
สาธุครับแม่ขอบคุณครับ
อยากให้ได้ อยากให้ร่ำให้รวย <laughs> ทั้งคนซื้อทั้งคน <laughs> ขาย